สวัสดีครับ วันนี้พา พี่น้องมาเบิ่งรถเก่านอกครับ รถขุดเก่านอกครับมีแต่คันงามๆครับ อยู่ ตัวนี้อยู่ที่เซียงกง รังสิตครับ มีแต่คันงามๆเลยครับ จอดไปเยอะแยะเลยครับ อีโกเบโคมัสุแคทแล้วก็ฮิตาชิครับ นี่ครับสุดยอดเลยครับ คันนี้สุดยอดเลย อี ซี หกสิบ เป็นรุ่นหาเลยครับทนทนยาวมาจากนอกเลย งามๆเลยครับมีแต่คันงามๆ มีคันนี้ด้วยครับเดี๋ยวพาเบิ้ง นี่ครับ โอ้นี่ครับมักไฟครับ ร้อยยี่สิบเลยครับคันนี้ คันนี้ หนึ่งสามห้า เอส อาร์ ครับหนึ่งสามห้า เอส อาร์ งามครับรถ คันงามๆเลย เป็นรถเก่านอก แต่บ่ได้ถามราคาครับว่าราคาเพิ่นอยู่ที่เท่าใด พอดีผมเอาแยกเขามาซ่อมนะครับมีโอกาสเลยถ่ายให้ ได้เบิ่งกันครับ โอ้แจ๋วเลยครับ คัน มักเลยครับคันนี้ หนึ่งสามห้า เอส อาร์ ดีครับโอ้สีแจ่มเลย เป็นรถเก่านอกเลยครับ สองคันนี้ โคมัตสุครับ อืมแต่คันงามๆเลยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวจะได้คือสิมีนำเพิ่นเนาะครับแบบนี้ อยากได้เด้อครับแบบนี้โอ้งามเลย พาพี่น้องเบิ่งครับ คันนี้ก็โคมัตสุครับ ทีนี้รถ พี ซี เจ็ดสิบครับ เจ็ดสิบรุ่นหก นี่ครับบูมคือเป็นแนวนี้ครับ บูม เป็นบูม บูมพับ ยืดหดได้ บอลยืดหดไหมครับ พับขึ้นพับลงได้ครับ เนี่ยตัวบูม รถบดก็มี มีทั้งรถตัก รถเคนรถเคนก็มีครับ ทามาโด การสีส้มๆสวยครับสวย เอ๊ะมาคันนี้เลยคันนี้ก็มากับรุ่นหกนี่โอ้แจ่มเลยครับ อยู่ข้างในนี่ก็มีครับ จอดอัดกันไว้เลยครับ พื้นที่จำกัด นี่คันนี้รถใหญ่เลย สองร้อยสิบ นี่ครับ ผมมากี่ดีมาคันนี้ครับ โกเบลโก้ อย่างงามเลยครับคันนี้ทำสีเรียบร้อยเลยครับ หนึ่งสามห้า เอส อาร์ นี่ครับ โอ้นี่ครับ กรองอากาศฝั่งนี้ เอ๊ะกระจกแตกเลยครับกระจกบานล่างมันบ่มีครับ กระจกบานล่างไม่มีครับ กระจกบานล่าง โอ้แต่ว่างามครับภายในนี่แจ๋วเลยครับ นี่ประตู เนี่ย พวกเบาะเขายังยังแจ๋วเลยครับยังดีเลยโอ้ ใส่รถ ประเทศนอกนะครับใส่รถดีแบบ บ่มีซ้ำเลยครับบ่ค่อยพังเลย มาแบบเดิมๆเลย คันนี้ก็สวยครับ คันนี้ก็สวย สองคันนี้รุ่นเดียวกันนะครับ รุ่นเดียวกันเลย คันนี้กับคันนี้ ตัวนี้เป็นรถ ตัวนี้ซูมิโตโมครับ สองสองห้า เอ็กซ์ โอ้คันใหญ่มหึมาเลยครับโอ้บุกี้แบบ แบบใหญ่เลยครับบุกี้ สุดๆเลย ใหญ่ครับ อืม ตายไกลครับบ่ค่อยเห็นเลยโอ้แบบงามเลยเนี่ย ยกไปโอ้ยสุดเลย สวยเลยครับสวยเลย อีกฝั่งครับฝั่งนั้นเป็นฮิตาชิครับเป็นล้อยางครับรถล้อยาง ล้อยาง ล้อยาง นี่ครับ ยางเส้นมาเริ่มเลย ตัวนี้เป็นยางคู่ครับคันนี้ นี่เป็นยางคู่ เบิ่งครับ อืม นี่ครับแคทแคทก็มี ถ่ายพี่น้องเบิ่งบ่ทั่วหรอกครับมัน พื้นที่เพิ่นก็กว้างอยู่เดะครับในนี้โอ้ยนี่ครับ โอ้นี่แฮ่งงามครับแคทคันนี้ สภาพดี กริบเลยนะครับนี่ เบิ่งแล้วนี่เป็นสภาพเดิมๆเลยนะครับ เดิมๆเลย สวยเลย อันนี้ก็ล้อยางครับนี่ ล้อยาง โอ้มี มีรถเยอะแยะมากมายครับ น่าสิมีราคาติดครับเหมือนบ่ได้ถามราคาเพิ่นว่าโอ้ดีคันนี้งามเลยครับร้อยยี่สิบ พี ซี รถ พี ซี ร้อยยี่สิบรุ่นหกครับโอ้ เนี่ยครับแท็กเนี่ย โอ้ กิ๊กเลยครับ แท็กนี่ โอ้ยช่วงล่างครับ บ่มีสึกเลยครับ นี่ เบิ่งครับ ยังกับของใหม่เลยครับ ยังกับของใหม่เลย โอ้ยนี่ครับ คันนี้เด็ดๆเลย ราคาเท่าใดน้อผมก็บ่จักคือกันนะบ่ได้ถามเพิ่นครับ นี่ครับปุ้งกี๋โอ้ สภาพ ปุ้งกี๋ครับโอ้แจ๋วครับ เนี่ยบูมอาร์มนี่ สวยเลยครับบูมอาร์ม โอ้ถ้าได้ไปขุดนี่ โอ้สุดๆเลยครับ ขุดดินเนาะครับขุดดินใส่ดำเราครับ ดำหกล้อนี่โอ้ สุดๆเลยครับนี่ มาจากนอกทั้งนั้นเลยรถพวกนี้มาแต่นอกทั้งนั้นเลยครับ แต่งามๆคันนี้ก็โฟบีครับ อืม เขาบุงกี้วางทับซ้อนกันเลยครับมันหลายเลยหัวเก๋งก็มีนะครับหัวเก๋ง แมคโครฟอร์ด มีหลายรุ่นนะครับที่ผมเห็นเด่น มีหลายรุ่นเลย รถน้อยก็มีครับ นะครับติดใจกับรถคันนี้เลยเนี่ยครับภายใน เบิ่งเอาครับภายใน โอ้ แจ๋วเลยครับ งามสุดเลย สวยจัด งามอีหลีครับงามคันนี้งามงาม ถ้ามีเงินนี่โอ้ เอาไปไว้ตักใส่รถดอรถหกล้อนะครับพี่น้อง โอ้ พาพี่น้องเบิ่งครับตรงนี้ พี่น้องเบิ่ง ของสวยๆงามๆนี่ครับคันนี้ล้อยางโอ้ สุดๆเลยครับยังกับรถใหม่เลยครับสภาพ คันนี้กับนี่ครับ ใบแท็กยัง เต็มเลยนะครับใบแท็ก บ่มีสึกเลย ช่วงล่าง นี่ครับเพิ่ง ช่วงหลังมาแบบเต็มเลยครับ แต่ว่าถอดคานใบมีดไปแล้วครับคานใบมีดถอดออกแล้ว คันนี้ คันนี้ คันนี้ก็สวยครับ เป็นพวงมาลัยนี่กระบอก โอ้ลืมเบิ่งครับเนี่ยเป็นแขน บูมพับได้ครับนี่ บูมพับ บูมพับครับบูมพับ พับขึ้นพับลง เนี่ยคันนั้นคือกันครับคันนั้นก็คือกันเลย บูมพับได้ อืม มีแต่คันงามๆแต่นอกพี่น้อง อยากให้พี่น้องได้มาเบิ่งนำกันเลย อืมอุ้ยนี่คันนี้ครับคันน้อยนี่ พับแขนกลับเลยครับ ยกแขนกลับหลังเลย คันเล็ก คันเล็กครับคันเล็ก นี่ครับเบิ่งเบิ่งนี่ครับ เอามาไว้นี่ จอดนานแล้วครับ เอาเก่งเก่ง อืม นี่ครับเบิ่งคันนี้ สุดๆเลยครับฮิตาชิคันนี้ โอ้ วันนี้มีโอกาสมาถ่าย ของงามๆให้ พี่น้องได้เบิ่งกันครับ โอ้ คันนี้เพิ่นเอามาจอดไว้เด้อครับ ของพนักงานเพิ่น ฝั่งหนึ่งกับฝั่งนั้นผมถ่ายไปเมื่อกี้ งามงาม นี่อยู่เชียงกง รังสิตนะครับ เชียงกงรังสิต เพิ่นมา สำหรับคลิปนี้ก็สิจบไปส่ำนี้แหละครับพี่น้อง ฝากเบิ่งฝากชมฝากกดไลค์กดแชร์กันให้ด้วยครับพี่น้อง สวัสดีครับ